สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ จะหว่านผักชีกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเมล็ดผักชีนะครับ ที่ผมเทออกมาจากซองครับ ซองนี้ก็ น้ำหนัก300กรัมนะครับ น้ำหนัก300กรัม ผมจะใช้แต่ผักชีพันธุ์นี้นะครับ เป็นรูปปลานะครับ เพราะว่าผมเคยปลูกมาตลอดก็ผลผลิตดีครับ แล้วก็ทนด้วยครับกอใหญ่ ค่อนข้างแข็งแรงครับ แล้วก็ นานกว่าจะออกดอกนะครับ ผักชีถ้าเบาเกินก็ไม่ดีนะครับ ออกดอกเร็วก็ไม่ดีครับ เราจะต้องรีบถอน แต่ถ้าผักชีพันธุ์นี้ก็ไม่ออกดอกง่ายครับ แล้วก็แตกกอใหญ่ครับ ผมก็จะใช้แต่พันธุ์นี้ตลอดครับ อันนี้เป็นเมล็ดผักชีครับ สำหรับการหว่านนะครับ นี่ครับ เวลาเราจับนะครับ เรากำประมาณนี้นะครับ อย่าไปจับ อย่าไปกำเยอะ อย่าไปกำเต็มกำนะครับ อย่าไปกำแบบนี้เต็มกำ เราจับแค่ หน่อยเดียวนะครับ ประมาณนี้ แล้วเวลาเราหว่านนะครับ ให้เม็ดออกทางนี้นะครับ ทางปลายนิ้วชี้ นี่ครับ แล้วก็ หว่านไปแรงๆครับ ให้เม็ดออกทางปลายนิ้วชี้นะครับ เราจะได้ควบคุมทิศทางแล้วก็การปล่อยเมล็ดได้ครับ พยายามออกให้ที่ปลายนิ้วครับ ออกทางนิ้วชี้นะครับ อย่าไปหว่านแล้วก็แบมือนะครับ ไม่งั้น จะถี่ครับ แล้วก็กอไม่ใหญ่ครับ ผักชีจะต้นฝอยน้ำหนักไม่ดีแล้วก็เวลาเราลอกเวลาเราทำก็จะทำได้ช้าครับ ทำให้เราเสียเวลาด้วยครับ ในการลอกในการแต่งนะครับ เวลาเราถอน ถ้าแบบนี้ก็น้ำหนักดีแล้วก็ การสำคัญที่การหว่านนะครับ ผักชีสำคัญมากเลยครับ การหว่านผักชี ไม่ใช่ว่าเราอยากได้เยอะแล้วหว่านเยอะนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งหว่านเยอะยิ่งได้น้อยนะครับ น้ำหนักเขาจะเบาครับ อันนี้แปลงนี้ยาวประมาณ70เมตรนะครับ ความยาวแปลง ความกว้างก็2เมตรกว่าครับ ผมจะใช้แค่ซองเดียวนะครับ ต่อแปลงต่อร่องนะครับ อันนี้2ร่องก็ประมาณ2ซองครับ ก็ใช้ไม่เยอะครับ ซองละ300กรัม ก็ซองหนึ่งก็ได้เยอะครับหว่าน บางคนก็ หว่านหลายซองนะครับ แล้วก็จะทำให้ผักชีฝอยนะครับ อย่าไปหว่านเยอะครับ ถ้าเราอยากได้ผักชีงามผักชีสวยครับ อาศัยว่าใช้พื้นที่หน่อย แต่ว่า เราทำง่ายครับ หว่านห่างๆหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะหว่านให้ดูนะครับ หว่านแบบไหนครับ อันนี้ครับ อันนี้ซองหนึ่งนะครับ ผมหว่านไปเมื่อกี้ ก็เกือบหมดเกลี้ยงนะครับ เหลืออยู่นิดเดียวเองครับ แปลงหนึ่ง ใช้ซองเดียวนะครับ ความยาวแปลงประมาณ 70 เมตรนะครับ จะหว่านแค่ซองเดียว แบบนี้คือเราต้องการเน้นผลผลิตให้เต็มที่ครับ